<laughs> ตื่นเช้ามาเห็นลาบูบูทุกตัวที่อยู่ในตึกของด็อกเตอร์ของฉันนี่รู้สึก ดีจริงๆเลยนะ <laughs> เป็นตัวสีชมพูที่เป็นสายไหมที่ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งจริงๆเลยนั่นเนี่ยเอ๊ะหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มให้ฉันซะด้วยสิ โอ้เจ้าลาบูบูสีน้ำตาลตัว Secret Limited Edition นี้ก็น้ำลายยืดเยื้อยโอ้ยตาสี แดงวิงวับขนสีน้ำตาลโอ้ฉันชอบมากเลยนะเนี่ยดีนะที่สะสมมันไว้ส่วนตัวสีเขียวนี่จะไปทำงานที่ไหนเหรอเนี่ยบาร์โค้ดก็ยังเป็นของแท้อยู่เลยนะยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับลาบูบูสีน้ำตาลเลยให้จมูกสีเขียวขนสีเขียวปุกปุยอ้อน่ารักอืมส่วนตัวสีรุ้งนี่ฉันอืม อุตส่าห์เอาสายรุ้งทั้งหมดในเมืองเซาท์ไซซิตี้มาแล้วก็มาผสมโรงรวมกันแถมยังเอาป้ายชื่อของเจ้าแมวที่วิ่งเพ่นพ่านอยู่แถวนี้มาแปะโอ้านี่คือ Limited Edition ของแท้เลยอืมชอบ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 ส่วนตัวนี้ Limited แท้ๆแบบไม่ต้องทำอะไรแค่มีเลือดออกจากตานิดหน่อย <laughs> แหมสวยมากเลยปุกปุยเช่นกันตุ๊กติ๊ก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  <laughs> ส่วนเจ้าตัวนี้ใส่เอี้ยมด้วยอืมเหมือนฉันสมัยเด็กๆอนุบาลเลยทุกตัวที่ฉันสะสมมาเนี่ยฉันชอบมากเลยนะเนี่ย <laughs> ใครจะไปรู้ว่าด็อกเตอร์ที่ ดูจะโหดร้ายเลวร้ายแบบฉันก็มีมุมที่มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งจิงเกอร์เบลแบบเขาบ้างนะ <laughs> โอ้ยมีกำลังใจทำงานอีกแล้วขึ้นห้องทำงานดีกว่า
ยายกลับจากโรงเรียนมาแล้ว วันนี้ชายก็มีเรื่องเมาส์ประจำวันด้วยแหละทุกคน รู้ไหมเรื่องอะไร ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากลาบูบู เพราะว่าชายเกิลน่ะ ไปไหนมาไหนในโรงเรียนเห็นเพื่อนห้อยลาบูบูที่กระเป๋าคนละตัวสองตัว ตัวสองตัว เดินไปเซเว่นก็คนละสามสี่ตัว หรือเดินไปแถวร้านลุงก็เจอคนมากินข้าวร้านลุงแล้วมีห้อยลาบูบูที่กระเป๋าอีกสามสี่ตัวเยอะแยะไปหมดเลยนะ ช่วงนี้มันฮิตจริงๆเลยลาบูบูน่ะ ว่าแต่ที่บ้านใครมีบ้างนะ มีตัวสีอะไรเป็น Limited Edition หรือเปล่านะ แต่ว่าที่ชายก็อยากจะเมาส์น่ะ พอดีว่าชายเกิลน่ะ เห็นข่าวมาว่าในเมืองเซาไซซิตี้เนี่ยมีคนที่สะสมลาบูบูได้มากที่สุดด้วย ความจริงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกนะว่าเป็นใคร แต่เห็นเขาบอกว่าจะมีจัดประกวดใครมีลาบูบูสะสมมากที่สุด คนนั้นจะเป็นแชมป์ลาบูบูไปเลย ได้ถ้วยรางวัลลาบูบูน่ะ แต่ชายเกิลน่ะ จากที่เคยจับได้ ชายก็รู้สึกเหมือนว่าชายก็เคยจะจับได้สองตัวนะ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้น่ะ เห็นเขาบอกว่าจะจัดงานประกวดนักสะสมลาบูบูที่แถวลานกิจกรรมของเมือง งั้นเดี๋ยวชายเกิลน่ะขอไปเป็นผู้มีส่วนร่วมในการส่องดูก่อนละกัน เพราะว่าชายเกิลหาของชายเกิลไม่เจอแล้วน่ะ อุตส่าห์สุ่มมาได้แท้ๆแต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด งงจังเก็บของไว้ในบ้านตัวเองแท้ๆแต่หาไม่เคยเจอ เหมือนแบบว่าเวลาเราต้องการหาของ พอหาเองหาไม่เจอแต่แบบถ้าเรียกแม่มาหาให้เท่านั้นแหละ แม่หาเจอตลอดเลยชายก็เลยเป็นงงแม่ที่แบบเก่งที่สุดเก่งเสมอ ใครเป็นแบบชายเกิลบ้างน่ะ <laughs> คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยนะ ส่วนตอนเนี้ยชายก็ว่าชายก็น่าจะต้องไปตามบันนี่และไม่รู้ว่าบันนี่ได้สะสมลาบูบูบ้างหรือเปล่าช่วงนี้น่ะ งั้นต้องไปบอกข่าวบันนี่ก่อนว่าเขาจะมีประกวดนักสะสมลาบูบูที่มากที่สุดในเมืองเซลไซซิตี้เพื่อเอาไปประกวดกับเมืองต่อไป โอเค งั้น ไปบอกข่าวก่อน ปิ้งปอง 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 ปิ้ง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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะ บ้านปิดไฟมืดแฮะ หรือบันนี่ยังไม่กลับจากเออ เออตกใจ
แล้ว
โอ้
ไชเกิลทำอะไรเนี่ย
ไม่เคยเจอไม่เจอมานานไม่เจอมานานมากถึงกับตกใจเลยหันไปปุ๊บเออ
เธอทำ อะไรเนี่ย
เออ เออ เอ๋มาแปลกแฮะ เออ <laughs> ยังดุกดิกเสมอเลยนะเจ้าหมีน่ะขนาดไม่เจอกันนานแล้วยังดุกดิกตลอดเลย เอ๊ะเอ๊ะแต่แต่เขามาแปลกจริงๆมาส่องเสร็จแล้วก็ไป โอ้ แต่บันนี่อยู่ไหนนะ
โอ้อาบน้ำเสร็จแล้วสบายใจจังอืม
อ้าวอยู่ในบ้านหรอกเหรอ
ไทเกอร์รอนานไหมเนาะ โอเค ฮัลโหล สวัสดีชาวโลก
อ้าวออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตกใจไปหมดวันนี้ฉันตกใจหลายรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ เอ๊ะ เสียงใครเนี่ย หลอนมากเลยนะเนี่ย ชายเกิลอยู่ไหนแฮะ
อ่า
เอ๊ะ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 เสียงใครน่ะ เอ๊ะ
<laughs> เจ๊ถ้าบันนี่ไม่เห็นชายเกิลแบบ
หรือชายเกิลอยู่ในบ้านหรือเปล่า
นี้ เฮ้ยก็ถึงเวลาหลอกแล้วล่ะสิ เชิบเชิบเชิบ เป็นผี
นั่นไงฮ่า
อ่ะ โอ้
ตามฉันมาไม่ทันหรอก <chuckles> คนดูสิชายเกิลจะตามบันนี่มาน่ะแต่ว่าไม่โดนหรอกเพราะว่าชายเกิลนี่เสียงดังเกินไปใช่ไหม
ย ว่าจะ
<laughs>
ที่ว่าจะหลอกข้างหลังแท้ๆหลอกผีแบบนี้นะเอ๊ะอย่างนี้
ชายเกิลเธอเตรียมหรือยังเนี่ยบันนี่เตรียมลาบูบูออกมาสองตัวแล้วนะของบันนี่น่ะ
ฉันหาไม่เจอนะฉันเก็บไว้ในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ฉันหาไม่เจอสงสัยต้องให้แม่มาหา
ของบันนี่ตัวนี้กับ ตัวนี้ที่บันนี่เก็บไว้บันนี่มีสองตัว ลาบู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 
ฉันหาไม่เจอแต่ฉันขอสละสิทธิ์น่ะมันเศร้ามากเลย
เก็บ แง บันนี่ว่าบันนี่ชนะแน่นอนเลยนะวันนี้น่ะ
เออเธอมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะชายก็มีสามตัวไม่ใช่เหรอ
ฉันหาไม่เจอนะสิ
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวบันนี่ไปคุยให้
โอ้ยบันนี่คงหาไม่เจอหรอกเพราะบันนี่ไม่ใช่แม่ชายเกิล
หาไม่เจอจริงด้วย ชายเกิลโอ้ให้ตายเถอะเฮ้ยบันนี่เป็นแม่ไม่ได้จริงๆด้วยแฮะ
<laughs> ฉันบอกแล้วเธอเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมล่ะ
ก็ทุกครั้งที่แม่ ที่แม่อยู่บ้านแล้วบันนี่หาของไม่เจอเนี่ยบันนี่ก็จะแม่แล้วแม่ก็จะหาของเจอด้วย
มันมหัศจรรย์มากเลยใช่ไหม
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกที่สุดก็คือเวลาแม่ใช้ให้ไปหยิบตะกร้าสีฟ้าเนี่ย มันคือตะกร้าสีเขียว
เอ๋ จริงเหรอแม่ฉันไม่เป็นน่ะ
ใช่ แม่บอกไปหยิบตะกร้าสีฟ้ามาสิ ไม่มีเลยบันนี่พอบันนี่เดินไปหยิบมาปุ๊บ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 แม่ไม่มีสีฟ้า แม่บอกก็สีฟ้าตรงนั้นไงบันนี่ก็ไปดูอีกรอบปั๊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 บเอ้ยมันนี่สีเขียวนี่ แม่บอกอ่ะสีนั่นแหละสีฟ้า
<laughs>
นี่ สีฟ้าเราไม่เหมือนกันน่ะ
ฟ้าเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเอ๊ะงงแฮะ
นั่นน่ะสิไปรีบรีบไปงานประกวดด็อกเตอร์ดีกว่า
ประกวดเลยนะ
งานประกวดด็อกเตอร์
ประกวดด็อกเตอร์เหรอ
ลาบูบู
อ๋อฉันละงงงั้นด็อกเตอร์เป็นคนจัดประกวดเหรอ
รักเธอเหลือเกินได้โปรดรักเธอคนนี้มานาน
เออไปที่ไหนน่ะเธอรู้เหรอ
ตึกด็อกเตอร์เร็ว
เฮ้ย เออเออตอนแรกฉันคิดว่าจัดที่ลานกิจกรรมซะอีก โอ้ โอ้
นี่เอาของบันนี่ออกมาด้วย
ว้าว โอ้ของเธอมีสามตัวเหรอ
ใช่ไปขโมยห้องใต้ดินมาเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ห้องใต้ดินใคร
<laughs> ห้องใต้ดินห้องใต้ดินฉัน
อ๋อตกใจนึกว่าไปขโมยมาจากห้องใต้ดินฉัน โอ้ยนี่มันลาบูบูเต็มไปหมดเลย เออมันน่ารักมากเลยน่ะ
<laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีไงงงไหมอยู่ๆฉันโผล่มาได้ยังไงนี่คือวิวัฒนาการนวัตกรรมใหม่ของผ้าคลุมล่องหนนะนะ
เออ ว้าว
เอาที่ทั้งหมู่บ้านมีแค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ฉันก็ชนะนะสิ
เอ ของบันนี่สามตัว แล้วข้างขวานั่นของใครอะเยอะไปหมดเลย
ฉันเองแหละ
โอ้ของด็อกเตอร์คนเดียวเลยเหรอ
ได้ไปขโมยของชายเกิลมาใช่ไหมยอมรับมา
จริงด้วยของด็อก
ไม่นะฉันไม่ได้ขโมยไม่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 
เอ๊ะ ของชายก็หาไม่เจอน่ะ
เห็น ว่าฉันไปขโมยมานะเอ๊ะเริ่มงงตัวเองแล้วหรือฉันไปขโมยของคนอื่นมา
แอะ
ชายเกิล
พูดอะไรงะ
ฉันว่าชวนเลยนี่ตัวนี้ฉันจำได้ของชายเกิลเนี่ยที่น้ำลายฟูปากเนี่ยนี่นี่ตัวนี้ก็ของชายเกิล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 ของชายเกิลหมดเลยเนี่ยชายเกิลเขียนชื่อไว้เนี่ยที่หาของไม่เจอก็คือด็อกเตอร์ไปขโมยมา
เอ๊ะ โอ้แอบเข้าบ้านเช็คก็เหรอ อย่างนี้ต้องตั้งกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านแหละ แต่ตอนนี้จับมือใครดมไม่ได้
ฉันฉันฉันไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เฮ้ยหายตัวก่อนแวบอะแล้วงานประกวดล่ะ
เออ ไอ้นั่นน่ะสิ งานประกวดล่ะ
เปิดปุ่มควบคุม Labubu อาละวาดได้
โอ้
อ้า
ย
เราโดนปิดปากแล้ว
ชิงด้วย